วันๆก็รายได้ก็ ล้นมือนะเนี่ยล้นมือ
ก็400-500อะพี่
<laughs> อยู่ได้เนาะ อยู่ได้อยู่ได้ ไก่ต้มสมุนไพร นี่ฮะข้าวหมักข้าวหมัก
ช่วงมันน่าจะไหน
กินแล้วเมาไหมไม่เมาเนาะแน่พี่น้องครับเอาไปทอดกรอบนะฮะ ถ้าไม่ฉีกที่นอนผมอาจจะต้องกินนะฮะเพราะว่าผมฉีกที่นอนครับ อยู่ด้านหลังฮะโอ้โห งามฮะ มา มันจะเกะกะก็สายไฟนี่แหละฮะเนี่ย ตอนนี้ครับเราอยู่แถว อะไรเนี่ยที่ไหนเนี่ยฮะ วิวฮะโห วิวอย่างสวยงามนะฮะ อันนี้เมื่อคราวก่อนก็เคยถ่ายนะฮะ
เขียวมาก
ใช่ไหมสดชื่นไหมคะทางนู้นนะฮะ ทางนู้นนี่เป็นอะไรดอยแล้วนะ ดอยหลวงครับดอยหลวงเชียงดาวนะครับ นี่ฮะ
ดูนั่นสิ
ขจุบทบฮะ ที่นี่น่าอยู่นะที่จริงนี่
ป๊าดูนี่ ทำไม
โอเคนะฮะ
ป๊า
ไป
หนูได้ยินมาทางนั้น
นี่ครับมาแล้วครับเนื้อม้ามาแล้ว อันนี้มีเนื้อวัวมีไหม
เนื้อวัวไม่มีครับ เนื้อวัวนี่มีแค่เฉพาะวันศุกร์
วันศุกร์โอ้ยเนาะ
เนื้อวัว อยู่แล้ว75เดี๋ยวกินไม่เยอะจะได้75เยอะ
นี่ขายยังไงครับเนี่ย
10 บาท20 บาท
มัด10 บาท มาม่ามีผักบุ้งอ่ะมาม่า มีผักบุ้ง
ผักบุ้งปลาทู
ผักบุ้งปลาทูอันนี้ โอ้ยอันนี้อะไรครับเนี่ย กระปุก โอ้ นี่ฮะเป็นมอเตอร์ไซค์ขายแบบโดเรมอนเลยนะฮะ
อะไร
นี่ฮะเป็นเซเว่นนะมีทุกอย่างมีผักอันนี้ด้วย
น้ำเต้าหู้กี่ถุงนะ ถุง5 บาท
ถึง5 บาท
อันนี้อะไรนี่มามะ
มีอยู่3 ถุง
มันโถด้วย
เอาหมดเลย
นั่นปลาต้องโกะ
เป็นกลัวป่ะมา
เออ
อันนี้ขายยังไงฮะเนี่ย
20 บาท
อันนี้เขาเรียกว่าห้องอย่างครับเนี่ย มันโถ
ข้าวปุ๊ก
ข้าวปุ๊กครับผมข้าวปุ๊ก
ข้าวปุ๊กนี่ภาษาไทยไง
ข้าวปุ๊กภาษาไทยอย่าจัดไป
ขิงเท่าไหร่อ่ะ
10 บาทครับ
10 บาทครับผม มานี่เอาเปล่าเนี่ยผักบุ้งอ่ะ
อืมไม่เอา
เอาไม่เอาเหรอเอาป้าป้าอุตส่าห์เอามาให้
เอา
ไม่เอาก็เก็บที่เดิมนี่มันมาม่าจะเอาไง
เอาถั่ว อะไรไม่รู้
ถั่วอะไรไม่รู้จะเอาอีก
โอ๊ยลูกให้ค่ะ
ซาลาเปา
ซาลาเปา
อ๋อ
มีพะโล้ด้วยนะ
ไม่ได้เหรอ
นี่อะไรฮะเนี่ย
ข้าวพุงพองขนมครับผม แต่ออกหวานน้อยๆ
นี่ฮะ นี่อะไรอีกอะนั่นมีเนื้ออะไรเปล่า
มี3 ชั้น
นี่อะไรครับเนี่ย
เขาสั่งแล้วนี่
เขาสั่งละ
หัวหมูหนังหมู
อ๋อ
นี่เลย3 ชั้น
เอานี้สักอันบ่
ลองสิลองสิ
ตังก็ไม่ได้เอาลงมาเดี๋ยวคุณจะเอา
นะ
อะไรนะ
35 55 65
นี่อะไรอ่ะ
ขนมเค้กเหรอ
ขนมไข่
ขนมไข่
ใหญ่มากเลย
60 บาท
60ขึ้นแบบตัง
ขึ้นไปเอาตังโอเค
อันนี้เท่าไหร่นะนี่65
เนื้อมีเนื้อวัว
เนื้อวัวนี่มีเฉพาะวันศุกร์ครับผม
อ๋อ นี่ฮะ ง่ายๆนะครับ
อาทิตย์ละครั้ง
<laughs> ไปรับมาเหรอแล้วไปไงฮะ
ครับผม
อ๋อ
เนื้อวัวเหลือง
อืม อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
เป็น ผักส้มครับผม
อ๋อ
เอาไปเปรี้ยว
เซเว่นเคลื่อนที่อ่ะมามะ มีทุกอย่างเลย นี่แต่เช้าเมื่อเช้าคือเต็มเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับผม เต็มหมดเลย
โอ้แสดงว่าวันๆก็รายได้ก็ ล้นมือนะเนี่ยล้นมือ
ก็400-500อะพี่
<laughs> อยู่ได้เนาะ
อยู่ได้ครับ
อยู่ได้อยู่ได้
ขอบคุณครับ ถ้าหมูขายหมดนี่โอเคอยู่ ถ้าหมูขายไม่หมดนี่ก็ ไม่ได้
<laughs> โอเคครับผม
ครับผมครับ
ครับผมครับนี่ฮะ ผมคิดว่าผมจะต้องไปวิ่งบ้างนะฮะนี่ ไปแล้วครับผมคือว่าไทยดอยอังขังนะฮะ นี่ก็อีกคันหนึ่งนะฮะ กำลังขึ้นมา
โอ้มีกินไหมเหล้า
เหล้า
ไม่ใช่ ข้าวหมักอ่ะ
ข้าวเหล้า
ข้าวหมัก
ไปเจีย
เออ
อันนี้ข้าวหมักเหรอฮะ กินอย่างนี้เลยเหรอ ถุงเท่าไหร่ฮะ
ผมที่ห้าบาท
ชิมไหม
นี่ฮะข้าวหมักข้าวหมัก
แตง
就我那边买的，
กินแล้วเมาไหมไม่เมาเนาะ
没毛。
นอลองกะมะป๊าป๊าจะลอง
อะไรนะ
นี่ฮะ
เท่าไหร่นะ
ที่ลุ้นที่สุดก็คือผมอันนี้ฮะ
是那个是15嘛，255嘛，那个是通。
อันนี้เขาเรียกข้าวอย่างครับ
那个糯米。
มันเป็นข้าวหมักนั่นน่ะ
ข้าวหมัก
เออ
ข้าวหมักก็ข้าวหมักอ่ะ นี่วิ่งกี่หมู่บ้านครับเนี่ย
啊？
กี่หมู่บ้านครับเนี่ยวิ่ง จาก
我听了。
ที่ไหน
จากอรุณไทยใช่ไหมใช่ไหม
อ๋ออรุณไทยขึ้นมานี่เลยเหรอ
ก็ถึงนู่นละแกปาเกีย
โอ้กะ ว้าว เนี่ยจะไปต่อแล้วครับผม
ได้ผัก
วันนี้เรามีไก่นะครับผม ไก่นี่กิโลกว่านะครับ
ก็ที่ก็เตรียมไม่เจอ
นะเขาว่าแกงจะแกงอะไรครับวันนี้นะ
แกงไก่ค่ะ
แกงไก่ใส่ชื่อแกงอะไรอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ
ตะไคร้กระเทียมแล้วก็อันนี้อะไรนะ
แกง
อันนี้อะไรนะ
ขิง
ขิงนะฮะ ใส่ขิงนะครับแล้วใส่อะไรอีก
ขมิ้นเหลือง
ใส่ขมิ้นเหลืองนะฮะ เหลืองอลัม
เดินสวยมากเลย
ใช่ใช่เนี่ยจะต้มใส่เหรอ
ต้มใส่
ต้มใส่แค่นี้ใช่ไหม
ค่ะ
โอ้นี่เขาเรียกว่าอาหารอะไรฮะอาหารคนจีนอาหาร
อาหาร
ไทยใหญ่หรือว่าอาหาร
ไก่ต้มสมุนไพร
ไก่ต้มสมุนไพร สมุนไพร นี่เรามีตัวต่อเลยนะครับ ตัวต่อเลยถ้าตำน้ำพริกนี่คือแบบสุดยอดอ่ะ
ทำให้ก็ได้
โอ้ เนี่ย ห้องครัวเราได้ฮะนี่ฮะทำอาหารกัน โหนี่ฮะ นี่พ่อตำน้ำพริกต่อนะครับ
พริกต่อ
มองอาหารนะครับ
น้ำพริกต่อ
โอ้โหฮะนี่ฮะ
ไข่ไก่
มันไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะ
ไข่ไก่
เมื่อวานมาม่าบอกไม่กล้ากินหมูนะครับผมแต่ว่า เมื่อวานจด มาลาบเรียบร้อย ตอนนี้เราก็คั่วหมูนะครับ คั่วหมูให้แห้งนะครับนี่ฮะ ผมเมื่อกี้ก็ผมก็ทำอันนี้นะฮะ เมล็ดไม้ครับแช่น้ำปลา ใส่มะนาวด้วยนะฮะ อันนี้ก็ซีดครับลอง ผมจะลองชิมนะฮะลองชิมช่วงเช้าๆเมล็ดไม้ขมๆอำลำ มันโฟกัสตรงไหนเนี่ย นี่ฮะลองดูนะ ลองดูนะฮะ
ตัวอีกถ้วยหนึ่ง
บีบมะนาวใส่นะฮะ
กินได้ก็กิน
ดูน้ำเข้าไปก็ยัง
จะอุ่นมัน
นี่ฮะไอ้นี่ของไก่มันนะฮะ
ไก่
เขาเรียกว่าอะไรนะ
กระเพาะ
กระเพาะไก่นะฮะตัวนี้เราฉีกออกมานะฮะ ลอกออกมาเสร็จ เมื่อกี้พ่อบอกว่าให้เด็กกินตัวนี้นะฮะจะไม่ฉี่
ไม่นอนฉี่ใส่
จะไม่นอนฉี่ใส่ที่นอน จะไม่นอนฉี่ใส่ที่นอน
เฉยๆใช่ไหม
จะไม่นอนฉี่ใส่ที่นอนนะครับอันนี้ภรรยาผมบอกนะฮะ ผมก็ไม่กล้ากินเพราะว่านี่เป็น
กระเพาะไก่
แต่ไม่ใช่กินอย่างนี้นะพี่น้องครับเอาไปทอดกรอบนะฮะ ถ้าไม่ฉี่ที่นอนผมอาจจะต้องกินนะฮะเพราะว่าผมฉี่ที่นอนครับ
อ้าว ก็ใช่นะเมื่อก่อนนี่ไอ้หนุ่มนี่มันผอมไงอันไหนให้กินอะไรไม่รู้เนี่ย
อ๋ออันนี้ครับอันนี้เดี๋ยวภรรยาผมกินนะครับเพราะว่าภรรยาผมชอบฉี่ที่นอนนะฮะ จัดนะฮะ ทอดกรอบ
แค่ฟองเดียว
นี่ฮะเราน้ำข้าวอันนี้ข้าวหมักเมื่อกี้นะฮะ เป็นไงบ้าง
หวานแล้วนะ
ข้าวลงไปอยู่ข้างล่าง
ไหนลองชิมฮะ ที่เมื่อกี้ที่เราซื้อข้าวเมื่อกี้นะครับ เขาว่าข้าวหมัก ผมถามว่าเมาไหม ผมจะลองชิมนะฮะลองชิมทั้งข้าวทั้งน้ำมันนะฮะ เรามาต้มใส่ไข่นะฮะลองชิมนะ
ดูนะ เมื่อกี้อ่ะ
อืม
บีบน้ำตัวนั้นมาบีบ
เนี่ยเป็นข้าวหมักนะฮะตัวนี้นะฮะ ข้าวหมักถุง15 บาท แล้วก็เอามาต้มใส่น้ำอีกนิดนึงใส่น้ำตาลนิดนึงแล้วก็ใส่ไข่ฟอง2 ฟองฮะ ชิมแล้วก็รู้สึกมันก็โอเคนะ มันกลิ่นข้าวหมักนั่นแหละ ใช่ไหม แต่ว่า